สวัสดีครับ มื้อนี้บ่หาบ่ได้กิน Channal อยู่กับคุณแก้วนะครับ แก้วมาเก็บบักบกซุมื้อเนาะ เก็บบักบกโรงเรียน เอาไปหยัง เอาไปผ่า ใส่ได้หลายปานใด ใส่เบิ่ง ได้หลายปานใด โอ้ โอ้ ได้บักหลาย เอาไปผ่าเฮ็ดไหนเนี่ยบัดนี้ เอาไปผ่าขายบ่ ฮะ เอาไปผ่าหยังเกาะ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว เอาไปแต่เกี่ยวข้าว ผ่าขายยามเกี่ยวข้าวบ่
เขา
ฮะ ผู้เฒ่าบอก โอ้ เอาไปผ่าอยู่ไสนี่ ผ่าไส
เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยว
ฮะ เกี่ยวข้าวแล้วบ่ เกี่ยวข้าวแล้วจังผ่าบ่ คือไหน
เออ
อ๋อ
แล้ว
เกี่ยวข้าวแล้วจังผ่า เอาไปขายจังไหนนี่ เอาไปขายจังไหนบัดนี้
ปีใหม่
ปีใหม่ คั่วอยู่บ่ คั่ว
ปีใหม่
อ๋อ แม่คั่วขาย พี่ บักหลายหนึ่ง พี่มาเก็บบัก นี่ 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 บักนี่ นี่ เออ นี่ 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 พี่ เต็มเลยนี่ เก็บเอา เก็บเอานี่ เออ เก็บเอา คุณแก้วเด้อครับ มาเก็บบักบกอยู่โรงเรียนซุมื้อซุมื้อเลยนี่ มาเก็บไปผ่าขายเพิ่นว่า คนขยันนะครับ ทำมาหากินขยันหาเงินได้นี่ เห็นบ่ ผ่าขายหาเงินแม่นบ่ เอาเงินไปหยัง ได้เงินแล้วเอาไปไส ฮะ เอาไปไสเกาะ เอาไปซื้อเสื้อ <laughs> เอาไปซื้อเสื้อ ใส่เสื้อใหม่ ใส่ซื้อ ใส่เสื้อใหม่ นั่นบ่เสื้อใหม่บ่นั่น โอ้ย แก้วนี่เสื้อใหม่ ขายบกซื้อเสื้อครับพี่น้อง เห็นอยู่ไสซอยอุดหนุนอยู่นะครับเด้อ บักบกขายจักบาทเกาะ ถ้าเราขายแต่ไหนถุงละ ถุงละจักบาทเกาะ ฮะ ถุงละ 5 บาท โอ้ มันสิได้ง่ายถุงละ 5 บาท หลายปานใดถุงละ 5 บาท เอา เก็บบกซอยแก้ว เก็บบกซอยแก้วนี่เนาะ ไปอันนี้ เอา ไปผ่าขาย เราอย่าไปผ่าไปขาย ขายในบ้าน ผ่าแล้วก็คั่วขาย
เราบอกเราสิเอาไปกินดำนา
เอาไปกินดำนา เอาเก็บไว้แต่ไปกินเกี่ยวข้าวตัวละว่า แม่นบ่ เก็บไว้กินเกี่ยวข้าว เอาเก็บซอยเราเนี่ยเรา ฮะ
เกี่ยวข้าวแล้ว
เก็บแล้วแล้ว
ยังเกาะ
เกี่ยวข้าวแล้ว
เก็บเอาตัว
เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วจังผ่าบ่
ผ่าเกี่ยวข้าว
ผ่าเกี่ยวข้าวก็ผ่า
เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวข้างนอก
เออ
มีแต่อัน
เกี่ยวข้าว
โอ้ย มีแต่อันผ่าแล้ว
เอาเก็บซอย เก็บซอยเรานั่นได้หลายเห็นบ่
โอ้ย
เออ
บ่ต้อง
เก็บบก เก็บบกซอยแก้วครับ กีฬาสีนี่มาบ่ปีนี้ กีฬาสีสิมานำบ่ มาเต้นเครื่องเสียงนะ
มาฟ้อน
มาอยู่บ่ ว่ามาฟ้อนบ่ได้ ต้องเสียเงินได้คันมาฟ้อน ฮะ ขออนุญาตผู้ใด
ปีใหม่มาอยู่
มาอยู่บ่
มา
มาต้องแจ้งผู้ใดเอา
แจ้งปีใหม่แล้ว
แจ้งไผ ถ้าสิเข้ามาเต้นในโรงเรียนแจ้งผู้ใด
ผู้นี่แหละ
ว้าย แจ้งผู้ใด
ปีใหม่
ผอ.
อ๋อ ขออนุญาตผู้ใดบัดนี้ เขาบ่ให้เต้นนำเด้ น้อยเรียนเขาบ่ให้เต้นนำเด้ เขามาเต้น
เต้นส้นกัน
มันเต้นเครื่องเสียงครับเลย
โอ้ค่ะ กีฬาสีจัดตอนใด
พู้นแหล้ว ปีใหม่พู้นล่ะ
โอ้ ตามจริงตั้งเดือนธันวาบ่เหรอ
เออ ท่านว่า
ปีใหม่กันมาวันเกิดหนู
หืม สิมาเต้นนำบ่ปีใหม่ปีนี้
ปีใหม่นะ
ฮะ กีฬาสีมาเต้นนำอยู่บ่
มาซุปี
มาซุปี
ใหม่
แก้ว เก็บซอยกันครับ
อุ๊ย
ระหว่างถ่ารถรับส่งเมือบ้าน ถ้าผู้ปกครองมารับ
เหม็นตด
ผู้ใดตด
หนูบ่ได้ตด
โอ้ย ตายแล้ว แก้วเหม็นตดว่าซั่นว่า เออ อย่าลืมเอามาขายให้เด้อ คันผ่าแล้วเด้อ เห็นบ่ คันผ่าแล้วจะมาขายให้เด้อ สิซื้อถุงหนึ่งเด้อ เออ เอามาขายในถุง เอาถุงพิเศษเด้ ถุงพิเศษใหญ่ๆเลย เออ เอามาผ่าแล้วมาขายให้มันเด้อ เอาเขามาขายในโรงเรียนก็ได้เด้อ ฮะ เออ เอามาขายในโรงเรียนก็ได้เด้อ
โอ้ย เก่งดิ
ฝากซอยซื้อนะครับเด้อ บักบกผ่าแล้ว ครับ ของคุณแก้ว แก้วบ้านนาสปา บ่หาว่าได้กิน Channal คือเก่า เอาเว้าได้อยู่บ่ บ่หาว่าได้กิน Channal มึง ฝากช่องให้แหน่ <laughs> นี่มา แก้ว บ่หาว่าได้กิน Channal เว้าได้ติล่ะ
จักเนาะ
<laughs> มาจักกันนี่ ช่องเขาออกจะดัง โอ้ย บ่หาว่าได้กิน Channal เลยติล่ะ ฮะ โอ้ย สิมันเว้าคอยดิ ออกแฮงแน่ เดี๋ยวเราสิเปิดเพลงให้เต้น เต้นอยู่บ่ บ่หาว่าได้กิน Channal นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ไอ้แก้วคนหาบักบกครับ หาบักบกผ่าขายเด้นี่
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว ไปขายตอนเกี่ยวข้าวพุ่นน่ะ
ไป
ฮะ เออ เออ
บ่ปิดเลย
ฮะ
กูไม่ใส่บ่ปิด
โอ้ บ่หาว่าได้กิน Channal เออ เออ
ดังกว่านี้แล้วบาดนี้
เก็บบัก
ออกโรงเรียนบ่เนี่ย ฮะ ออกโรงเรียนบ่ ออกโรงเรียน
ออกแล้วนี่
เออ
เออ ออกพร้อมกัน
มันก็ออก 3 ออก ป.3
ออก ป.3 โอ้ เป็นคือออก ป.3 ขี้คร้านเรียนบ่
ออกจ้อยเนาะ เรียนจบ ป.3
เรียนจบ ป.3 โอ้ เรียนจบ ป.3 นี่เด้นี่ เห็นว่าก็ได้ ตะกี้เพิ่นเฮ็ดหยัง คุณครูเฮ็ดหยังแหน่ ป.3 มัน
ครูเอ๋ว คุณครูโลด
วะ อิหยังเกาะ
ครู ครูเอ๋ว
ครูแอ๋ว คุณครูแอ๋วหน่อยเฮ็ดหยัง
ครู
โอ้ย บ่ได้ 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 ตายแล้ว ตายแล้วบัดนี้ โอ้ย
บาปเนาะ
บาปแล้ว อย่าไปหาเฮ็ดเด้อนั่น
ไหมเนาะ
โอ้ย ไหมแล้ว เสียเงินเด้อนั่น ตายแล้ว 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 โอ้ย เอา
เจ้าบ้าน
ครับ ฝากติดตามเนาะ บ่หาบ่ได้กิน Channal
ครูแอ๋วที่ออกโรงเรียน
ครูแอ๋วเราเซาสอนแล้ว เราเกษียณแล้ว เออ บ่หาบ่ได้กิน Channal นะครับ ไอ้แก้ว ไอ้แก้วคนเก็บบักบกครับ บักบกขาย ครับผม